ติดชีวิตพอครับวันนี้ ลุงอามพามาทาน เอ็ม เค เลี้ยงวันแม่นะฮะก็มาโดยพี่ขิม พี่เฟกคุณแม่นะอาไอซ์ พี่นางนะครับแล้วก็พี่อามนะเจ้าภาพคือพี่อามกับพี่นาง <laughs> อะไรเนี่ยเมื่อวานกิน ชาบูไปแล้วนะวันแม่ หารสามบอกมาได้เลยฮะเพราะว่าเรามีบัตรอยู่แล้ว เอาแม่อีกคนหนึ่ง จัดไป ก็ หารให้ย่านะฮะเพราะว่าวันแม่นะครับผม ก็เดี๋ยวรอเขาเสิร์ฟนะฮะตอนนี้ก็เสิร์ฟชุดวันแม่นะโอ้โหมาแล้วชุดวันแม่นะครับทุกคนมากินได้เลยนะฮะชุดวันแม่ สนใจก็มาทานได้ที่ เอ็ม เค เลยนะครับทุกท่าน ถ่ายไปให้พอสดูนะพอสไม่ได้มานะพอสกับพันไม่ได้มา แม่ลุงก็ไม่ได้มาเลยนะครับโอเคครับคลิปนี้ คนถ่ายหิวเหมือนเดิมนะฮะแบ่งแบ่งครึ่งโอเคครับสวัสดีครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า